สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเจาะลึกเรื่องวิตักกสัณฐานสูตรนะคะ
ครับผม
เป็นพระสูตรที่เอ่อว่าด้วยวิธีรับมือกับความคิดวุ่นวาย ความคิดที่ไม่ค่อยดีที่ท่านเรียกว่า บาปกุศลวิตกนะคะ
อ๋อ ครับ พวกความคิดลบๆที่ทำให้ใจเราขุ่นมัวใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และพระสูตรนี้นะคะ เป็นคำสอนที่ให้กับภิกษุที่กำลังฝึกจิตขั้นสูง
ครับ ที่เรียกว่าผู้หมั่นประกอบในอธิจิต
ใช่ค่ะ คือคนที่ฝึกสมาธิฝึกปัญญาเข้มข้น เพื่อจัดการกับความคิดที่มาจากเอ่อกิเลสนะคะ ความอยากความโกรธ ความหลงอะไรพวกนี้
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจ ห้า เทคนิคที่พระสูตรนี้ให้ไว้เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะคะ
เหมือนเป็นเครื่องมือเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องมือช่วยให้เราจัดการความคิดฟุ้งซ่าน ให้ใจกลับมาสงบได้มีสมาธิ
ครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มแกะกันเลย ปัญหาหลักๆ ก็คือเจ้าความคิดอกุศลนี่แหละค่ะ มันกวนใจเราเหลือเกิน
ใช่ครับ มันผุดขึ้นมาได้เรื่อย ๆ เลย
พระพุทธเจ้าท่านก็เลยให้แนวทางแก้ไว้ ห้า สเต็ปเลย
ครับ ที่น่าสนใจคือท่านสอนเป็นลำดับขั้นจริง ๆ นะครับ แล้วก็เน้นว่าสำหรับผู้ที่ฝึกจิตอย่างจริงจัง
อ๋อ คือต้องมีพื้นฐานมีกำลังจิตพอสมควร
ใช่ครับ คืออธิจิตเนี่ยเป็นการฝึกที่เข้มข้น ทั้งสมาธิ ทั้งปัญญา เพื่อให้จิตมีกำลังพอที่จะใช้เทคนิคพวกนี้ได้ผลนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเริ่มที่ขั้นแรกเลยนะคะ ถ้าความคิดแย่ๆมันผุดขึ้นมา ท่านสอนว่าให้เปลี่ยนไปคิดเรื่องดีๆแทน
ครับ เรื่องที่เป็นกุศล
ที่เรียกว่า
มนสิการนิมิตอื่น อันประกอบด้วยกุศล ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับที่ท่านอุปมาว่า ช่างไม้เอาลิ่มเล็ก ๆ อันใหม่ไปตอกไล่ลิ่มอันเก่าออกไป โอ้โห อุปมานี้ชัดมากเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนมาก ว่าง่ายๆก็คือ ใช้ความคิดบวก ไล่ความคิดลบ
เป็นการแทนที่ replacements แบบตรงๆเลย
ใช่ค่ะ กลยุทธ์แรกสุดตรงไปตรงมาที่สุด
แล้วถ้าเกิดว่า เออพยายามคิดเรื่องดีๆแล้วนะคะ แต่ไอ้ความคิดลบนั่นมันก็ยังดื้อด้านกลับมาอีก ทำไงดีคะทีนี้
ถ้าวิธีแรกยังเอาไม่อยู่ ท่านก็ให้ใช้วิธีที่สองค่ะ คือให้หันมาพิจารณาโทษของมันแทน พิจารณาโทษ หมายถึงข้อเสียเหรอคะ
ใช่ครับ ผลเสียร้ายแรงของความคิดอกุศลพวกนั้น ว่ามันทำให้เราเป็นทุกข์ยังไง มันจะนำไปสู่อะไรที่ไม่ดีบ้าง
อ๋อ
ท่านอุปมาเหมือนมีซากศพมอเน่าผูกติดคอเราอยู่
อือหือ ฟังดูแรงนะคะ
ครับ พอเห็นแล้วมันน่ารังเกียจ ใครๆ ก็อยากจะรีบสลัดทิ้ง
ค่ะ
ค่ะ ก็น่าจะทำให้เรารู้สึกไม่อยากคิดถึงมันจริง ๆ จากแค่เปลี่ยนเรื่องคิดมาเป็นมองให้เห็นโทษภัยของมันเลย
ถูกต้องครับ กลยุทธ์มันเปลี่ยนไปแล้ว จากการแทนที่มาเป็นการสร้างความเบื่อหน่าย ความรังเกียจ aversion ในความคิดนั้นโดยตรง
ครับ เพราะสูตรท่านย้ำเลยว่าความคิดอกุศลเหล่านี้ มีทุกข์เป็นวิบาก คือผลสุดท้ายคือทุกข์แน่นอน พอเห็นโทษเห็นภัยแล้ว จะได้คลายความยึดติดลงได้
โอเคค่ะ เข้าใจแล้ว แต่ถ้าถ้าพิจารณาโทษแล้วมันก็ยังคิดอยู่เหรอคะ แบบว่ามันยังผุดขึ้นมาอีก ทำไงต่อดีคะ
ขั้นที่ สาม ครับ ท่านบอกว่าให้ลองไม่ใส่ใจ
ไม่ใส่ใจ คือเมินไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เมินเฉยมันไปซะ เหมือนเรามีตาดีๆ นี่แหละ แต่ถ้าเราไม่อยากเห็นอะไรบางอย่าง
ก็หลับตาซะ
ใช่ครับ หรือไม่ก็หันไปมองทางอื่นแทน ไม่ไปสนใจมัน
อ๋อ เป็นหลักการแบบว่า เพิกถอนความสนใจ
ถูกต้องครับ ไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดกับมัน ปล่อยให้มันผุด แล้วก็ดับไปโดยที่เราไม่ไปให้ค่า ไม่ไปยุ่งเกี่ยว
อืม ก็น่าสนใจนะคะ แต่ถ้าเมินแล้วมันก็ยังตื้ออยู่ล่ะคะ แสดงว่าความคิดนี้คงจะแรงน่าดูเหมือนกัน
ใช่ครับ ถ้ามันยังตามมารบกวนอยู่ แสดงว่ามันก็มีกำลังพอสมควร
ขั้นต่อไปนี่คงจะเอ่อเข้มข้นขึ้นแน่ ๆ เลย
ใช่ครับ ขั้นที่สี่นี้จะลึกลงไปอีก คือแทนที่จะจัดการแค่ตัวความคิดที่มันผุดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านให้มนสิการสันฐานแห่งวิตกสังขาร
สันฐานแห่งวิตกสังขารคืออะไรคะ
คือให้พิจารณาไปถึงต้นตอเลยครับ ไปดูถึงกระบวนการปรุงแต่งหรือสังขารที่ทำให้ความคิดนั้นมันก่อตัวขึ้นมาได้
อ๋อ ดูว่ามันเกิดจากอะไร มีเหตุปัจจัยอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านอุปมาเหมือนคนที่กำลังเดินเร็วๆอยู่ แล้วค่อยๆ ช้าลง ช้าลงจนหยุดยืน
ค่ะ
แล้วก็นั่ง แล้วก็นอน เป็นการค่อยๆ ระงับอิริยาบถหยาบๆ ไปสู่ละเอียด คือไปจัดการที่ต้นทางของมันเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนไม่ใช่แค่คอยปัดยุงที่มากัดแล้ว แต่ตามไปดูเลยว่ายุงมันมาจากไหน มาจากแอ่งน้ำตรงไหน แล้วไปจัดการที่แหล่งเพาะพันธุ์มันเลย
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย เป็นการใช้ปัญญาใช้สติ เข้าไปรู้เท่าทันกระบวนการเกิดดับของความคิดเลย
โห ลึกซึ้งขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ แล้วถ้าถ้าขนาดตามไปดูถึงต้นตอไปจัดการที่ต้นทางแล้ว มันก็ยังเอาไม่อยู่จริงๆล่ะคะ มีไม้ตายสุดท้ายไหมคะเนี่ย
มีครับ <laughs> เป็นวิธีสุดท้ายที่ต้องใช้กำลังใจกำลังสติแบบเต็มที่เลย
ยังไงคะ
คือการกัดฟันด้วยฟัน ดุนเพดานด้วยลิ้น ข่ม บีบคั้น บังคับจิตด้วยจิต
โห ฟังดูแบบว่าต้องสู้กันเลยนะคะ
ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือใช้กำลังของจิตที่เราฝึกมาดีแล้วเนี่ย กดข่มความคิดนั้นไว้โดยตรงเลย
ค่ะ
ท่านอุปมาเหมือนคนแข็งแรงมากๆ จับคนอ่อนแอกว่ากดไว้ไม่ให้ดิ้นได้เลย
ฟังดูต้องใช้พลังจิตสูงมากจริง ๆ นะคะ เหมือนเผชิญหน้ากันตรงๆ แล้วใช้กำลังควบคุมเลย
ใช่ครับ เป็นมาตรการสุดท้ายจริง ๆ เมื่อวิธีอื่นไม่ได้ผลแล้ว
อ๋อ อ
จะเห็นว่าลำดับทั้ง ห้า ขั้นตอนนี้มันไล่ระดับความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อย ๆ เลยนะครับ จากเบาไปหาหนัก จากละมุนละม่อมไปจนถึงขั้นสุดท้ายที่ต้องใช้กำลังเข้าควบคุม
สุดยอดเลยค่ะ แล้วเป้าหมายสูงสุดของการฝึกตามลำดับขั้นพวกนี้คืออะไรคะ
ก็เพื่อให้เรากลายเป็นผู้ชำนาญในทางเดินของวิตกนะครับ
ผู้ชำนาญในทางเดินของวิตก
หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นนายเหนือความคิดตัวเองได้นั่นเอง
อ๋อ คือคุมได้หมดเลย
ครับ อยากจะคิดเรื่องดีๆ ก็คิดได้ ไม่อยากคิดเรื่องฟุ้งซ่าน เรื่องอกุศลก็หยุดได้ สามารถควบคุมจิตใจตัวเองได้อย่างแท้จริง ซึ่งนี่ก็เป็นหนทางไปสู่การดับทุกข์ในที่สุดครับ
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นเรามาทวนกันเร็วๆอีกทีนะคะ ห้า ขั้นตอนรับมือความคิดอกุศลจากวิตักกสัณฐานสูตรก็คือ
ครับ
หนึ่ง. คิดเรื่องดีๆ มาแทนที่ สอง. พิจารณาเห็นโทษภัยของความคิดนั้น สาม. เมินเฉยไม่ไปใส่ใจ
ครับ
สี่. รู้ทันต้นตอคือกระบวนการเกิดความคิดนั้นเลย และ ห้า. ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ใช้กำลังจิตกดข่มไว้โดยตรง
ใช่ครับ เป็นชุดเครื่องมือที่ไล่ระดับความเข้มข้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ ครบถ้วนเลย
ครับ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือลำดับขั้นพวกนี้นะครับ มีมาตั้ง สองพัน กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังให้โครงสร้างที่แบบว่าชัดเจนมากๆสำหรับการบริหารจัดการจิตใจของเราได้อยู่เลย
จริงด้วยค่ะ
คำถามที่น่าชวนคิดต่อก็คือว่า นอกเหนือจากนักปฏิบัติธรรมโดยตรงแล้วเนี่ย หลักการเรื่องลำดับขั้นในการตอบสนองต่อความคิดที่เราไม่ต้องการแบบเนี้ย
ค่ะ
เราจะเอามาปรับใช้อย่างไรได้บ้าง กับชีวิตคนทั่วไปในยุคนี้ ที่แบบว่าต้องการสมาธิ หรือต้องการความปลอดโปร่งทางใจ ท่ามกลางข้อมูลข่าวสารที่มันถาโถมเข้ามาตลอดเวลาเหลือเกิน ก็น่าคิดนะครับ